เอาแล้วลำเื่องยูแจน่ะบัตไพป้าที่ไปนอนช่านท่านค่ะเวีแม่ยุชวนอีแม่ยุหือชวนเราเลยมาหาเราเลยบัตไพ่บัตใดทัตรูกนาชันบัตเต๋อนเต๋อป้าผู้ใดพาไปเอ็นรถทีนวนจัางรถไปเยอะผู้ใดค่ะผู้ชายพาไปหมชุดถ่ายันไป่เราไป หอเราถีบรถมาได้ได้ไปรถเลยแอนอันก็สอบยังตัวเจอถือไปนะห่มว่ะเมื่อเช้าพูดจังมาแล้วไปนะปองซ่าวหาพันธุ์ประมาณเท่าไรแปลงเงินบาทมั่นยูหาสิบบาทสวัสดีทุกคน่ะพี่น้องยุ้ยควันเลยควนใดฝนมาฝนตกพอดีพอดีห่อนยูเดือนหนึ่งไปห่อนยูเดือนหนึ่ง เทีบเกือบฮอดกันนึงอืมประมาณนี้ละทุกคนผบ่ได้ตกเดือนนึงคือซาแปลว่าท่งนาถึงท่งบ้านปกติเป็นอันฤดูนี่เป็นฤดูเอ้ยปกติยามนีเป็นฤดูแต่ว่ายามเอ้ยแต่ว่าเดือนนี้น่ะเป็นเป็นฤดูแล้งแล้งสุดๆแล้งกว่ายามแล้งอีกเนาะ ต้นไม้ตายเวอร์กะก็ตายพี่น้องไปเดี๋ยวเาจะพาทุกคนไปเบิออบกเขาเหาอยู่หน้าปบกกะเหาอยู่หน้าตอนนี้เหาอยู่สวนสวนเขาเป็นอย่างทุกคนมันบมีปัญหาเราเขียวแล้วข้าวหดไปไป,ไปกินหมักบวงดูกินเยอะเคยกินเยอะพี่น้องเคยกินบะหมักรึเปล่าจำกินอะไรที่นี่ม,นมันซุกในมันกินมันเป็นรสสัตว์แต่เบิ่งไหนเบิ่งวิธีกินดูในมันละสุกแจ่มดูเออ กืดกินในมันเป็นอะไรคะด้วนมันสิขาวๆมันสิหวานหวานละหอมอยู่แต่ว yeah. okay. okay. ่าในมันน่ะสีสมสมสมหวานๆสมสมหวานๆแล้วก็ตัวมันเป็นตะกินก็คือมันหอมพี่น้องมักบ่วงยอดมันก็กินได้เนี่ยไปลวกกินกับเตียวมื้อนี้เฮาขายตลาดจบเนาะก็ว่ายอดมันกากินแล้วนอนหลับเนี่ยทุกคนเฮาปลูกต้นไม้นั้นถ้าอยากบอกพี่น้องว่าเฮ็ดจังได๋บอกอันน่ะแมงใหม่กินใบมันจนเหียนบัดพี่น้องเนี่ย ให้ย,ยังให,ห้ยังใหยเฮานี้ค่าวิมาหาจัตตากระแตงใช้แปรดอกมันเห็นดอกมันแล้วทุกคนกุ๊บอยังกระแตรเนี่ยเบอร์อรี่หมักเบอร์รี่อย่างนี้นะ<อ>ใช่ไหมล่หลายดีนะจ้าตัวใช่ใช่ใช่โอเคลูกเขาต้นนี้นะงามแล้วก็นใ,นใหญ่ไวพี่น้องต้นนี้นะต้นนี้นะมักเบอร์รี่เนาะอดอันนั้นง่ายดูแลง่ายดูแลง่ายเกิดก็ง่ายนะไปเนาะเห็นแล้วใช้หมักมันบอก อาตะกระเตนใช่จะไวโอ้ยจะแปะได้ละตัวหนึ่งทุกคนเดี๋ยวจะมาจับตะกระเตนเพราะว่ามันเป็นอย่างมันกินใบไม้เฮาที่เฮาปลูกทุกคนมันกินมันกินจนเหี่ยนบ่แลมเนาะที่เฮาสิบ่รอกมันเฮาจะมาแต่ละงแล้วก็จับดึงออกดึงออกบ่ได้ใบไม้น่ะจนเหี่ยนบ่ตีเฮาปลูกอยู่ทถวหญ้าจับมันเอาใส่ขวดไว้ขวดกินเปลี่ยนเป็นเมนูใหม่อมันหมักกินยอดต้นไม้เท่าไหร่ยังนะทุกคนที่เาปลูกนะพูย ตัวนี้น้องโบเห็นนี่ตัวนี้นะเขาจะอะไรเงี้ยมดีมีต่ำ่ช่ไหมก็กินอยู่กันเลยหัวกระชายที่นี่หัวกระชายกระชายนี่ก็แมนกระชายนี่อันนี้กระชายอันนี้จะเป็นหัวกระชายดำหรือกระชายขาวหรือคองบนเดี่ยวใจทุกคนมีทั้งกระชายดำกระชายขาวนะครับปลูกนะปุกจะลืมกลนเนาะเต้ยใช่ไปถ้ากระเต็นไม่ยู้อืมอยอ่างงามเลยหักแผงง่อยเลยแต่ว่ามัน อันนี้แม่งขี้เหลาอีัแีลใชลองดูโอ้ยไปชูวงกูเก่าพุ่นแป๊หลายตัวแป๊บนี่ขึ้นไปชูนั้นนี่ลอวงูใสเยอะไปเ้าแม่งก็ขึ้นชูวงผูเด๋ยวนะแนบินไปแล้วผมยิ่ปมาแมงน้ำมวกเรือแมงกินเหลากินเหลาอะไรกินเหลา กินต้นใหม่ละจ้ามันบิดปะว่งนั้มันมีปีกเด้อโหบิดแป๊บลายตัวนี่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 มันไม่มีอยู่ขวต้นจะเอาอะไรยู่เออเขาดังขบกูเอาเด่นดังขบเลยแล้วพุ่นแป๊บแตกอื่นๆแต่กระแตนพุ่นละอ้าขบบ่ได้นี่แป๊บเนี่แต่กระแตนตัวกอไผ่นีด้ล่นอ่ะในพื้นนี่พื้นนี่ ตะกะเต็นก็ไพได้ยุว่าจะพาไปเบิ่งเขาน่ะไม่ไปแล้วพี่น้องหาลาตะกะแตนน้อเห็นมันกินใบเข่าใบไม้เขาเขาอยากหายเดี๋ยผุนไหลป๊อดผุนแปป๊อดมีอย่งตะกะแตนเต็มใบใหมอยืนท่านะเนี่ยทุกคนเห็นบ่ตะกะแต็นห้าจะเอายังขู่ได้หลายมันกินอะไรบดเลยกินใบใหม่กินหนามันมักหมัดเลยหนาอย่างก็ หย่ามาตาไทยนะโอ้ได้แล้วทุกคนหย่านั้นก็ไปหย่างเนเปียร์เออแม่หล้วเต้นตัวหนึ่งอ๋อมันดีดมือเขาผู้ไหลหมักหย่างเนเปียเนาะหวานเด้นนี่นี่ตะเกียนนี่ไปนี่ไปนี่ไปนี่มีสามตัวบนเดียวนะขบดไปดูนะไปแล้วนี่นี่บอลมันงามๆนี่นะนี้บอลบอลนี่ โอเคเอาตุก nhậu หมอกไปซอฝรหาจับตะกระแตนทุกคนฝนตกแล้วเจ๊แมนไปจีไปแช่ไปใช่บ่ได้เห็นตะกระแตนเลยยุดอยู left left ่น okay. ี้หลายลงไปเนาะี uh, ่ยมัน right ติดข้างในบเลอะเนี๋ยวเป็นอลยลองเดี๋ยวน้ำมะเขือปักมือเลย คันเลยพี่น้อ oh, ้เน so ี Hence, no <one> ้ยอันนี้ข้าบอันใส่เสียแขนยาวยบดหมาอเยู้อย่างเป็นเิงนะลกลายส่า้มันไปกอ้ยหมดแดงมดแดงดึงผมมาจะกดมดแดงหยมัวขาเป็นนกัดเปิรลใน้สิเลนโ้หทมนจะถึงนกเนาะตัวมันบราดื้อ หาจับตะกะแตนกินแถวกกหญ้าหญ้ากับหญ้าในเปียมันหวานเนาะกกบ่หลายเนาะพี่เดียวบ่หญ้าในเปียมันนอยเลย่ปีนี้มันใหญ่โอ้กกกล้วยจังมนกกตัวใดบ่กกกล้วยอันตัวเฮาว่ามันดังนะบ่เออเด้น่ะตัวนั้นเด้นน้อยๆบ่ได้ใหญ่อเด้แต่ว่ากกกล้วยตัวนั้นเด้ทุกคนที่เฮามาไทยนะแม่ละ2ต้นนะแต่มนต้นกล้วยอันนี้ต้นกล้วยน้ําว่าบ่ เมนตรงน้ำวานกล้วยน้ำว้าสะไนน้ำว้าะมา่มกล้ืยธรรมดาเดี๋ยวมาเบิ่งหมากมันทุกคนพอกวัที่จเป็นหมากไว้งามเลยดะไปาเฉลไปหกเลยทุกคนเช่เออมยักันบอมยังงกนแต่ก็มันเอาง่ายข้าง่ายมันเปนมันเห็นกล่องนีเนกล่องมัญยนกล่องตะกะเต้นปัญญาอ่นกล่องก็ยังผลักไอ้ผู้เบา ตะกระเต็นตัวฝูกหลังอายผู้สาวผู้สาวผู้บ่าเขาเบิ่งไล่ตัวน้อยเออมันดีตาเดียวแม่ยันว่าหนูตะกระเต็นจับบ่ได้ด้วโอ้เบิ่งหายตะกระเต็นแต่มันก็ะนีคือการละมันยากใช่ไห เดรร่าโตแล้วเนะาะจะมันใบมันเหี่ยนมั้งนะพี่น้องสังเกตดูมันกินนะมันหวานในหยานี่นะหยาเนเปียต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยที่เป็นส่งมาให้ได้กินทั้งงวัวได้กินทั้งสัตว์พี่น้องได้กินทนั้งคนอีกคนได้กิน,นตะก,กะเตนเฮากินตกกะเก <laughs> <laughs> เตนเฮาไปกินตะเกเตน,น,นเอาไปแกงเอาไปแกงเนาะเฮาไปทลายพี่น้องเบิ่งแปะนี่พี่น้องอันนี้ตะกะเตนสีโกเนาะมันเท่านักตะเกเตนสีโก tôi kia cây keo nát cây keo nành hoa nành mới mới hông, ma lốc nhả nè, thêm là tuần mới hông nè, mượn để cắt máy đây, bên nón này, ác cảm náo đây, ừm, thả nón phá phun tốc, thấy đại ly hay bẩn được, hôm nay bẩn điếu này, ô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  bỏ ô ô lên ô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  เดินตะแกรแตนเขินกระปุกกว่าส้านที่แดละเนี่เดี๋ยวข้สิถามเนาะพี่น้องที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานีที่เบิร์กสองยูทูเพอตอนนี้คอมเมนบอกเด้อว,ว่าฝนบานชุ่จ้าตกแห้งอยู่เพราะว่าข้าแนมไปเห็นตอนประมาณอนาะบ่ายโมเมนต์บ่ายที่เนาะประมาณสี่โมงแรงนี่นะตกแห้งขาแนมไปทางฝุ่นเขาเห็นฝนตกแห้งและบานเท่านะ่ะมันมาแต่ปลายนะปลายตแต่อยูอุบลนนะมาหอดบานเท่าปลายน้อยหนึ่งแต่เขาอยากให คอมเมนต์บอกเขานะว่าฝนตกแหงอยู่บ่แม่นยังดอกเพราะว่าบ้านเขานะถามมันแหลงพี่น้องทั้งอยู่แถวเขมราลัดแถวยังนี่ก่ะแหลงคือกันแม่นบอกเพราะว่าบ้านเขามันอยู่ไกลกันเด้คอมเมนต์บอกไงทุกคนถ้าตกแหงก็ดีใจนําเนาะต้นเขาต้นไม้เราต้องสิบได้ตายงามดีหรอนี่เบิ่งให้ซอแปีเบิ่งเด้องามแห้งดีทุกคนงามแบบหย่อนเพิ่นนี่คือสิไปหนาเรื่อยๆเฮาใส่ปุ๋ยมันอยู่เมื่อวานใส่เบิดปุ๋ยปุ๋ยฮดแล้วกัปุ๋ยพื้นดินมันแต่ว่ามันอยากเป็นเสื่อลาเนาะเดี๋นี้ ขาวเพราะว่าเราใส่ฮีงัวทั้งข้างมันแล้ใส่ไกลๆต้นมันคันมันเกิดในหากมาในตายแน่นอนเลยใช้หุ่นขึ้นมาเลยนะเบนเบ้นป๊าดหุ่นบบเบนนะไปเบิ่งไกลๆด้วยป๊าดแหมไปยืนตุ๊งหุ่นด้วยอุ้ยตุกคนงามวิลี่ไปยืนดูขนาดไปดูงามวิลี่พี่น้องอุ้ยงามวิลี่ เาล่ะมาดูต่ออายูงยามไปผนเศร้าแล้วคนมันเศร้าแล้วเนาะได้ตุกคนมาผลนลงมาแล้วมันก็นั่งหุ่งมันมันปะทากันเนาะใสอันละอองฝนแม่นแบบละอองฝนกับอันแสงแดดปะทะกันก็เลยเกิดให้เป็นสายลุกตุกคนเรากำลังย่างออกไปนาออกจากสวนเราทริปอิดเราชีอยู่ในสวนนั่นแหละ ฝนมันตกเหรอแต่ว่าตกบ่แห้งแต่ว่าตากนะเปียกแต่ว่ามันบ่แห้งดีเราคันแห้งดีเราหนำหงอแล้วก็อันนี้แบบตกพอดีสุ่มกับบอกขึสิบ่าสุ่มนะพอดีเปียกฝนตกฝนตกแป๊บเดียวหนังทุกคนึเนี่ยหนัเต็มไปแนะว่าเขาเป่งมาแต่น้องเนี่ย กับหาเขาชอบเขาชอบร้อยมันติดกันหรืเ่คนใหญ่แล้แบ่งในดำดดนาเขาจะร้อยแล้นะคเยแนง่พูนมไม่มหน่อย แตหอยคงหน่อยมันยราเ้าหน่ะบุกหอยลายมันเลยุกคน,นหอยคงเพราะว่ามันมีอยู่อะนะทอดงหยหน่อยนะลายตัดคอห้ใหญ่มาหลจะต้องไปเสียบดเว้ากับบุู้เหยืไปเสยน,นาเขาเช้าร้อยนะมีทงเถิงหน้าบกกรมีทังลุ่มแต่เขาเป่งหนัามาจะเถิงดิลงมาหาหนีมัก็เลยเต็ม แล้วเขาก็ิเป่งลงไปเลยเป่งน้ากับไม้ทิ้งแบ่งน้าแม่บอแบ่งน้าแบ่งน้ํา่อืมานสาามาเลยนะเออหักเกาเขาผดแดงัเก่าเขามาจะมันสุกไะ โฉพี่หรอกมาก้ากี่ไงเหยียบเป็นยังกะลมฝนกะเศร้าเราทุกคนซ้ายลุงกะหายไปเบิดงหรอไม่ยังยังสิพาทุกคนไปเบิ่งเขาเขาก่อนนะว่ามันเป็นยังไงมันเศร้าตายแล้วว่ะหัวฝนมันเศร้าตกแล้วตอนนี้นะตอนทํำอีดน้ำมันตายอีเมียวฝนตกมาใส่หมู่บ้านนิดน้อยหนึ่งแล้วมันเหลิมเขียวตอนนี้เราคิดว่ามันคือสิงามแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งป่าเล็กงามเดยวไปนองเขาตัวเขาเหยียบเอา เดี๋ยวฮาไปสอนลูกหัวคนเดีพ,พ่ลพอลบโบ้พ่อเราพ่อลบตัวลุงนีนหน้าเขานี่คือสิได้กินเผาอยู่หน้าฮาวนั่นตีการนั่นแม้ว่าท่านละเห็นห้อยจังย่างไว้เก๋ไก่ด้วยฮาวโบ้หัวทั้งอื่นมันสิแฉ่งคือบานเฮาหรือบ่แต่ว่าบานเฮาปีนี้มันมันแฉ่งกว่าทุกปีค่ะว่าทุกคนเพราะว่าฝนมันถิ่มลายดีแต่ลายมือจนแบบ,หอ,อบหอดเกื๋หยอดเดือนหมดอ่ะ เป็นแบบห้าตกใจนด้นะบ่อนตะการมันเป็นไข่เปิดมันแดงมันไหม้บ่แมนบ่แมเนเดินขาไปไม่อย่าให้างนโตข้างแดดออก่ะ้าฝนตะกั่วเป็นก็เออลืมหาตะกะ่วเปนได้ได้เชิญระตุกแล้วพ่อเนาะก็สอนเนาะก็สอนมันเป็นตะกาอันยังมาสอนเนาะจะเอาไปซื้อในตลาดเธอดิ เป็นอย่างเดิมทุกคนเจ้าของหน้าเขามาอยู่นะคะหาหลัตกตะกะเตนแต่เนาะอันนี้ตะกะเตนขีมม่มา <c oughs> ้ากินบ่ไดรนี่แตะกะเตนขี่ม้าเขาพ่าวว่าไอ้นี่เาบอน้ำท้อน้ำโบราณแน่นเนาะพี่น้องขี่แ้วหมาสลัดเหยียบขาบอกก่อนขึ้นขึ้นขึ้นเจ้าของหน้าเขาใช่มั้ย <c oughs> Tìm kiếm tụi em thích em chìm không lúc mừng kiếm lúc mừng kiếm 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 ป่นเขาปเขาก็ปุ๊บปั๊บแม่บินไปแล้วหาจับศัตรูพืนบวกืนเออชดายกันเราไป่มาตกอนมันบวลืนจักทีตายค่ะลีน่ะตายมันมีกาลายแล้วปีนตัวลาต๊กใหม่เกือบบวกยินเขาปีน อย่าบอกเดี๋ยวว่ากะมันตายแล้วมันจะขึ้นเมื่อไรขึ้นได้ฝนตกมาขึ้นมาหน่อยหนึ่งฝนมาเย็นเนาะตกฝนตายลายแบบคนตายลายกัวปิกายอีกตายลายเขาบ้านเมียนตายกัวปิกายอีกปิกายนี่ยนะมันตายอยอะแต่ว่าถ้ามันเป็นยังไงมันคือขึ้นบ่ขึ้นใจเนาะแต่ว่าที่นี่นะบวกขึ้นฝนน่ะเศรออเดี๋ยวพี่น้องฝนน่ะมันแย่แย่เนี่ยหอดบาดหอดบาดเน่าดมใสหรือเหือยอยู่หน่อยเหื่อยหลือเมื่อหรอเหื่อยเหื่อยยา เชื่อกันเมื่อแล้อยเม็ดเขาหุ่งนงนหวานตอนมันแรงนะบึงเดอเม็ดเขาเยไปเขาหุงอยู่เขาเง้ยเเขาบอกเขาเงนนกันเมือในเม็ดเขานะเขาหุงอยู่บกเขาเงันปันหวานตอนมันแรงเ่สี่เดกเกี่ยวันเดินยิบซองาอเดินยิบซงไม่ได้เห็นด้เกี่ยวขยันเดินสิดอยู่ทุกคนพอดีพอดีถายอฟซีมาเ่ยวซอยเดินยิบซองเดินิได้กินเลยบอกพี่น้องเขาปีนี้นะฮะ มีอะไรกัตาขอเขานะมีอยู่ะกะงอยู่ด้วยค่ะกะเฮากันแมงไห้กะเฮาแต่ละปีมันจะเป็นใบอะไรน่มึงในแต่ลคนใบยัเหียนั่นยังไปมคือเป็นอะไรพิกานะเป็นอะไรเหรอกะแก้มกินหม้อกะแต้ากินหม้อพี่กินกระดองเลยมท่านฝนตกแล้วครับฝนเขาแนเขาะเลยทุกคนเขาะเลยทุกคเมามาอรังเวดในยูนาเนาะบริบาลทุกคนย่ำนี่นะปู่วัยยูน้า สองเทียงบุตรคนนอนเออ่กู่อนนลานี่นไก่ควรจะขวมไปใคาอยู่ไก้กันนั่นลนนี่คืองกระปูนี่ไกินกระปูน่จุกระปูไล่ลายทุกคนปูหน้านะไม่ไปอยามกันหรอกอันนี้นะคือสิเบิร์เรตาไวมันหญ่นะอ้กนแยงอันนี้ักระายนี่กบกบมง หดแล้วเยังเห็นตลังนี่ใส่อ้ายลน้ทุกคนนี่เตี้ยโตมันแล้วเขยนบอกมันกบซ่นเ้จะกนะอนหดแล้วเอ เป็นเขียดโมเมนต์โกบอันนี้เขียดจีน่าอันนี้กระพุ้นมาตัวเดียวันาดเดกอยากเลยตะกุนเลยเดีอยากินอไปจับมันนตะกคนอันนี้เขียดโมเมนต์นก๊บพาไปงงมั้งเขียดจีน่าเขียดหน้าหน่อยแต่ว่านี่นะเจี๊ยบอันนี้นะ มันหักมันแพงเขามันจับมือเขาเขาจับพลันมันก็จับมือเขาคืนปล่อยมันลงน้องเอาตามกงโกมือจักกันแล้วเนาะตามมันลงเอามันปล่อยได้ไปบุปปล่อยจะดีนไปจับมาเลยเออ่าแม่กบเนาะเขียดมันลงไปไข่เน่อยมันไปลงมาไข่มันข้างอย่างมันมันตื่นทันแล้วแด่นลงมาฝากกบ่าเขียดเนาะลืม อดโตนางกวนไทนาทุกคนไทนี่ล่ะปลสีดํามไทชีวิตของชาวนาพี่น้องก็ปลเอามาคอยไทยงปิงเร็วเก่งสดีทุกคนสดีทุกคนบัมาเ็ดยงงบ่ได้ก่อนสิใหญ่กว่าเก่านะงบ่ได้สิใหญ่กว่าเก่า

เคยกินยูเทนปีกตะกะแตตั้งน <c oughs> ในเมนูลกคนนะ้วปีกตะกะแตนแม่แม่พอทายไลน์เลยแม่แม่ไปเปลีป่ยนพอเนอะ <c oughs> อันนี้วคอไม่โผล่คนไลน์มาก้อนมันเขาฝังพิ่งแล้บอกบุฟเฟ่ตพี่น้อยไอ้ามยัง่ยกจบตะกุนต่วเวนตกดิแลวพี่น้องบรรยากาศย่ำแรงมือหนีเดี๋ยวขาจะขอจขบคลิปไว้สำนีก่อน คลิปเฮาละส่วนนี่ไปยังคือถ่ายไปยามแรกถูกกดอีพ่อกอีรายอยู่นะยังก็ย้ำยังเวียนนะถ่ายเฮาอยู่เฮือนอีพ่อกัรายอย่างนั้นแล้วมุมักอยู่เฮือนแล้วมุมักแก๊กสีเลยหายเราเยอะเอาเปตันหนีหยอดจังเลยเราเอิญท่านเอิญตั้งแต่ถามโมงหกโมงแกงตัวใหม่เ่ราะถานละซุกแล้วก็ออกหน้าแล้วออกหน้าเลยต้องเลยอันนี้กินดิบได้เขาเคยเขาเคยเห็นพวกรู้าตออกินดิบตะกี้พี่น้องแต่ว่ามันแนะนำขยันบลายเนาะ เดี๋ยววิดีโอนี้เรากับสิคอจบไว้ซัมนีก่อนเนาะขอบคุณทุกคนหลายๆเนาะที่เขามาครับชมเขามาเบิง่งขอบมุณขอบใจหลายๆพี่น้องทุกคนคอยอยู่ดีพี่แฮงกันเบิทุกถูกทุกคนเนาะวันนี้เรากับภาพว่าบิ่งบรรยากาศย่างมือแรงอยู่ทงนาเราเพราะว่าฝนมันตกมาเลยน้ำทามันก็นสิชือกะครับล่ะกับมันก็สิบอตายในตะก,กระแตนท่วงนะทุกคนตะก,กระแตนอันนี้แหละเหตุให้ฝนตกนะพ่อมันท่วงท่วงเวลาฝนตกแหมโอแม่นเนาะปล่อยไปอ่ะเดี๋ยวเราทุกคนบ๊ายบายดู เมื่อเมื่อบอกินปิ่งแต่กระแตนไใบวายดูบ่เมื่อบ่ใบว,วกล่องดูอันมาดูอ,อ,อันมาดูขั้นบ่ฟึกไใคเขาบอกแล้วเขาจะบอกว่าเป็นพี่น้องเด็ก